สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มา กับแว่นดำคู่ใจเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแสงตอนประมาณ บ่ายสี่โมงเย็นก็ค่อนข้างที่จะจ้านะครับ ผมเองก็ต้องเอาแว่นตาเข้าช่วยนะครับ ก็หล่อไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ฟังคนที่หมดจากสล็อตสิบห้าล้านไปแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง เวลาเรามีเงินเยอะ เราก็จะใจใหญ่นะครับ บางคนก็บอกว่าเสียดายเงินเนาะพี่อ๊อฟ มีตั้งสิบกว่าล้านแล้วหรือได้กำไรมาตั้งห้าล้านกว่าแล้วแทนที่จะหยุด พอเล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็หมดนะครับ ทุกคนคิดง่ายๆนะครับถ้าเรามีพันหนึ่ง เราปั่นเบ็ดละบาทเองหรือเราลงบาคาร่าไม้ละห้าสิบบาทเอง ยังหมดเลย มันก็ไปตามจำนวนเงินนะครับ ถ้าผมจะบอกให้คุณเลิกในตอนนั้นอ่ะ ไม่มีใครฟังหรอกครับ มันต้องถึงที่สุดจริงๆของมันเคยได้นะครับ ยังไงมันก็ต้องเล่น เล่นจนกว่าจะหมด บางคนนะครับ ตันแล้วตันอีก เหลือเงินในบัญชีแค่ห้าร้อยบาท ซึ่งเงินนั้นอ่ะ เป็นเงินเอาไว้กินข้าวด้วยซ้ำ แต่ก็ยัง เติมเล่นจนหมด แล้วก็ต้องอดข้าวนะครับ ไปหายืมเขากินดาบหน้า เรื่องกินเรื่องเล็ก แต่เรื่องเล่นน่ะเรื่องใหญ่ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ยิ่งกว่าสามล้อถูกหวยอีก สามล้อถูกหวยเนี่ย ใช้เงินน่ะเจ็ดแปดเดือนหมด สำหรับไอ้น้องคนนี้ ใช้เงินน่ะหกเดือนหมด แล้วไอ้เงินที่ใช้หมดน่ะเป็นกำไรที่ได้จากสล็อต โดยน้องคนนี้ เป็นหนุ่มน้อยหน้ามน จากอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม อายุสามสิบห้าปีนะครับทำงานในจังหวัดชลบุรี เล่นสล็อตมาปีเดียวนะครับ คือเล่นตั้งแต่เดือน ตุลาคม ของปีหกหกผมก็ตีให้หนึ่งปีเต็มนะ เล่นเกม กิเลน ผมเชื่อว่าหลายๆคนสายสล็อตรู้นะครับ น้องก็ปั่นเบสไม่แพงหรอก หนึ่งบาทสองบาทสามบาทนี่แหละ แต่คุณเชื่อไหมว่าพักหลังเนี่ย เวลาน้องได้กำไรอ่ะอยากจะขยับเบสขึ้นเรื่อยๆลองดูสิว่ามันจะแจกแตกเหมือนเขาหรือเปล่า แต่น้องก็ไม่ได้ปั่นสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ อย่างเช่นเติมไปพันหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้กำไรร่วม สามพัน เนี่ย จะไม่เพิ่มเบสนะครับ ก็จะอยู่ ที่มาตรฐานของตัวเองคือ บาทสองบาท เต็มที่ก็ไม่เกินห้าบาทนะครับ ทีนี้มันได้กำไรมาเรื่อยๆในตอนนั้นน่ะ ได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทแล้ว คือเล่นมาเป็นเดือนนะครับ ทีนี้ก็มีอยู่ เดือนหนึ่งก็คือเดือนพฤษภาคมของปีสองห้าหกเจ็ด โดนก่อนนะครับ ปั่นอะไรก็ไม่เข้า ทีนี้น้องก็เลยได้ตัดสินใจลองขยับเบสสิบบาทดู ว่าเป็นอย่างไร ในตอนนั้นในตอนนั้นก็มีกำไรมาบ้างนิดๆหน่อยๆปรากฏว่า เข้ามาบ้างนะครับ บวกมาประมาณ สามพัน อ่า ทีนี้ก็เริ่มมีความคิดว่าถ้าเราปั่นเบสละบาทสองบาทหรือห้าบาท มันเหมือนจะไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่ ลองสักสิบบาท สักยี่สิบตาไหม เผื่อมันได้อะไรมาบ้าง แล้วก็ปรับเทอร์โบให้เร็วขึ้นหน่อย แล้วก็ตั้งหมุนรอบคือลองทุกอย่างแหละ ในตอนนั้นก็มีเข้าบ้างเสียบ้างนะครับ โดยรวมก็ยังเสมอตัวอยู่ ทีนี้แหละครับพอจะสิ้นเดือน พฤษภานี่แหละ น้องได้เติมเงินเข้าไปเล่น สามพัน บาท ทีนี้โดนมันกินนะครับ ก็เลยหัวร้อนโมโหเติมเข้าไปอีก สามพัน แล้วก็โดนมันกินอีก ทีนี้แหละครับหลักหมื่นเลย ถ้าเสียก็ หมื่นหกพัน นะครับ เล่นเบสละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท ก็ยังก้ำกึ่งแจกบ้างไม่แจกบ้างนะครับ ขาดทุนอยู่เกือบทุกรอบ ทีนี้ซัดเลยนะครับ ซัดเบสละห้าสิบบาท หรือเบสละร้อยนะครับ เอาแบบว่าสิบตาหยุด ปรากฏว่า มันแจกนะครับ น้องได้กำไรมา หกหมื่นกว่าบาทฟลุกมากในตอนนั้นก็คือเบสแพงครับเบสละร้อยอ่ะ น้องดีใจมากนะครับ ทีนี้ก็ได้ถอนเงินสดออกมา เอามาใช้จ่าย เป็นประโยชน์มากซื้อของใช้ซื้อกาน้ำร้อนซื้อหม้อข้าวตามที่น้องเล่าให้ผมฟัง มันต้องได้อะไรบ้าง ทีนี้พอผ่านไปไม่กี่วัน น้องก็เข้าไปเล่นใหม่ ทีนี้ก็โดนมันกินนะครับ แล้วก็ใช้สูตรเดิม ปรากฏว่าเหมือนจะมาหรือไม่มา แต่ผลสุดท้ายก็เริ่มหมดอยู่ดีนะครับ น้องก็โมโหเติมเงินเข้าไปเล่น หนึ่งหมื่น บาท ปั่นมาเรื่อยๆ โดนไป สามพัน แล้วเหลือ เจ็ดพัน ใส่เบสสูงประมาณ สี่ห้า ตาก็ไม่เข้า ทีนี้จังหวะภาพจำที่ไม่มีวันลืมเลย เหลือ สี่พัน บาทสุดท้ายทำไมถึงกล้าซัดเบสละห้าร้อยงงนะครับ คือน้องบอกว่าน้องปั่นหกตา แล้วมันเข้าตาที่หกพอดีนะครับ scatter มาเข้า free spin bet ละห้าร้อยนะครับทุกคน แล้วน้องก็ดีใจมาก ตะโกนดังลั่นห้องเลยนะครับ ในตอนนั้นได้มาสามแสนสาม สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ทำการแจ้งถอน พอได้เงินครบแล้ว ก็กดเงินสดมาไว้กับตัว นี่คือทำถูกหมดทุกอย่างแล้วคือการชะลอเงิน แล้วผมก็ถามว่า เอ้า เวลาเราอยากเล่นเราทำยังไงอ่ะ น้องก็บอกว่าเซเว่นพีออฟง่ายดี โอ้โห สุดยอดเลย เติมเข้าไปครั้งละสองสามพันก่อนแหละ ถ้าโดนก็หลักหมื่นนะครับ เดือนห้าเป็นเดือนแห่งความทรงจำของน้องนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาไม่กี่วัน น้องก็เกิดอาการหงุดหงิด อยากหารายได้จากมันของมันเคยได้ สุดท้ายก็ได้นำเงินสด ไปเติมที่เซเว่นณตอนนั้นคือ สามพัน บาท เรียกน้ำย่อยก่อน หวังจะเอาแค่ห้าหกร้อยแต่ปรากฏว่าวันนั้นโดนอีกแล้วนะครับ แล้วน้องก็ไม่ยอม ก็ได้ไปเติมเซเว่นใหม่ รอบนี้ หนึ่งหมื่น บาท เล่นไปเล่นมาจนเหลือประมาณ ห้าพัน บาทสุดท้าย ทีนี้ตัวเองก็โดนไปร่วมๆ แปดพัน แล้วนะครับ ตั้งแต่ที่เติมมา ก็เลยได้ลองขยับเบสหนัก คือเบสละห้าร้อยประมาณห้าตา แล้วตาสุดท้ายลุ้น scatter แล้วเข้านะครับ เอาละ มึงจะเกิดตอนไหนถ้าไม่เกิดในวันนี้ โอ้โหลุ้นเต็มที่นะครับ ได้ หมุนฟรีด้วยนะครับ รอบหนึ่งรอบสองรอบสามนี่ก็คือ อาจจะมีกำไรมาบ้าง แต่ก็ต้องไปวัดกัน ที่รอบที่หกที่เจ็ดนะครับ สุดท้าย น้องก็ได้ตัวกินตัวแพงนะครับ แล้วก็ได้กำไรมา หนึ่งแสน หกหมื่นกว่าบาทนะครับ โอ้โหน้องดีใจมากนะครับ แล้วก็ทำการแจ้งถอน พอได้เงินครบ ก็ได้กดเงินสด มาไว้กับตัว แล้วในเดือน หกนะครับ รวมเงินเก็บ รวมเงินเล่นได้ หรือทุกเงินแหละที่มีอยู่ในตัวประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าบาท นั่นแหละครับตามที่ผม จดมานะครับ เยอะไหม เยอะมากนะครับ สำหรับผู้ชาย ตัวคนเดียวอ่ะ เงินเกือบล้านเลยนะครับ เจ็ดแสนกว่าบาท ผมก็นึกว่าน้องผู้ชายคนนี้จะพอแล้วนะครับ แต่ สองสามวันผ่านไป ก็กลับไปเล่นใหม่ โดยเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่เก้า เดือนหกพศสองห้าหกเจ็ด ทีนี้มันไม่เป็นไปตามใจแล้วทุกคน มันไม่เข้าเลย ไปเติมเงินที่เซเว่นน่ะ หมดไปวันละ หมื่นห้าถึงสองหมื่น ทุกๆวันนะครับ น้องไม่ได้หัวร้อนนะครับ ไม่ได้เอาวันเดียวจนหมด โดยน้องมีความคิดว่า เสียแค่นี้ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าต้องเอาใหม่ แล้ววันที่สิบสี่นะครับทุกคนณตอนนั้นน่ะ น้องอ่ะเหลือตังอยู่ใน ตัว ประมาณ หกแสน ในตอนนั้นโดนไปแสนหนึ่งแล้ว ได้เอาเงินไปเข้าตู้นะครับ ฝากหมดเลย เพราะว่าไปเซเว่นน่ะมีข้อจำกัดในการฝาก อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ แล้วผมก็ถามว่า ทำไมเราไม่เหลือไว้บ้างอ่ะเราไม่ได้ฟังคลิปของพี่เหรอ ฟังพี่แต่ณตอนนั้นน่ะ แบงค์พันมันอยู่รวมกันแล้วผมไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็ได้เติมเข้าไปเล่นน่ะทีแรกห้าพันก่อน ได้กำไรมาเหมือนกันนะครับแต่ไม่หยุดเล่นไปเรื่อยๆในวันที่สิบสามนี่แหละ คุณเชื่อไหม วันนี้วันเดียวจริงๆอ่ะ ช่วงประมาณ ตีสาม น้อง หมดไปประมาณสองแสนสามนะครับ แล้วก็เหลือเงิน แค่ประมาณ สี่แสนกว่าบาทแล้วนะครับ ในตอนนั้นน่ะ เครียดอยู่เหมือนกันแล้วก็หยุดนะครับ ตอนนั้นมีความคิดว่าเอ๊จะถอนเงินออกมาไว้กับตัวหรือเปล่าเพื่อเป็นการชะลอเงินเหมือนพี่ออฟบอก แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ผมเองไม่ได้ไปติดตามคุณขนาดนั้น แล้วคุณเองก็ไม่ได้ไลน์มาหาผม แล้วก็ เติมเล่นในวันที่สิบสี่ ตอนเช้าหมดแสนหนึ่ง ตอนกลางวันหมดแสนหนึ่ง เครียดเสียใจแล้วนะครับ ทีนี้ก็นั่งซึมอยู่พักหนึ่ง กลับมาห้อง ก็ยังมองยอดเงินในบัญชีของตัวเองอยู่นะครับ ว่าเหลือสองแสนกว่าแล้ว พอวันต่อมานะครับ หมดอีกสองแสน แล้วสุดท้ายก็หมดเงินในบัญชีจนได้ไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็เครียด ด่าทอตัวเอง บอกว่าไม่รู้จักคุณค่าของเงินคุณเชื่อไหมว่าไอ้เงินที่เคยอยู่กับตัวเหลืออยู่สามร้อยยี่สิบห้าบาท โอ้โห ยิ่งกว่าสามล้อถูกหวยอีกนะครับ เจ็ดเดือนพอดีเลยปริมๆนะครับ นี่แหละครับทุกคนน่ะ การมีเงินในบัญชีกับการมีเงินสดอยู่กับตัวเองอ่ะคนเล่นพนันจะหาช่องทางได้ดีมาก แล้วผมก็ถามน้องว่า ไอ้เงินสดมันอยู่กับเราก็ดีอยู่แล้วคลิปของพี่ก็สอนน่ะ ให้ไปฝากใครไว้ก็ได้ยิ่งเราอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยยิ่งไม่มีใครคุมพฤติกรรมอ่ะ เราไม่ได้ฟังเหรอ ฟังพี่ แล้วในตอนนั้นน่ะพี่ถามหน่อยถ้าให้เราเอาเงินไปฝากกับคนอื่นเนี่ยเราพอจะรู้จักใครไหมน้องบอกว่ามี มีหัวหน้าผู้หญิงอ่ะ เขาก็เคยเตือนผมหลายรอบ ว่าไม่ให้ผมเล่นพนัน มันมีแต่หมดกับหมดเพราะว่าญาติเขาอ่ะหมดเป็นล้านเลย แล้วผมก็บอกว่า เองก็นี่นะ ในครั้งก่อนนะก็เคยไลน์มาหาพี่ ตอนที่หมดประมาณสองหมื่นแรก แล้วพอมาครั้งนี้ส่งหลักฐานให้ผมดู แตกสามแสนกว่า แตกแสนกว่า แล้วก็มีเงินเก็บของตัวเองบางส่วนเจ็ดแสนกว่าบาท แป๊บเดียวละครับ นี่แหละครับทุกคน ตอนที่พวกเรามีเงินน่ะ ตอนที่พวกเราได้กำไรเนี่ยไม่เคยคิดทำตามผมเลย ผมก็สอนผมก็แนะ บอกวิธีเอาตัวรอดทุกอย่าง แต่ก็ยังอยากจะได้อีก เจ็ดแสนกว่าไม่ใช่น้อยๆนะเงินน่ะ ซื้อรถกระบะได้คันหนึ่งเลยมอเตอร์ไซค์ได้หลายคันมาก อย่างว่าครับ แล้วผมเองก็ถามน้องว่า แล้วนับ ตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะเองจะจัดการเรื่องเงินอย่างไร เองจะไปหาเงินที่ไหนมาไว้กินข้าว หรือจ่ายค่าห้อง หรือเงินฉุกเฉินต่างๆในยามจำเป็น น้องก็บอกว่าก็ต้องกู้พี่เขา ดอกร้อยละสิบดอกร้อยละยี่ อือหือ นี่แหละครับทุกคน การพนันเนี่ยไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น บางคนก็พูดว่าพี่ออฟพูดมากพูดเยอะพูดทุกวัน ใช่ครับ ผมเองก็ยังเบื่อและรำคาญตัวเองเลย ทำไมต้องอัดคลิปทุกวันแล้วก็พูดทุกวัน พูดจนเสียงแหบเสียงแห้ง โดยรวมผมก็อยากให้ทุกคนนะเลิกพนันกันให้ได้ ไม่อยากให้ทุกคนเป็นหนี้เป็นสินเขา มันทรมานมากครับ การใช้หนี้เขาในแต่ละเดือนกว่ามันจะหมดต้องใช้เวลาเป็นปี เวลาโทรไปยืมเงินใครเนี่ย บางคนเขาก็ด่าเราอย่างกับหมูกับหมา ด่าเราสารพัด ว่าไอ้คนเนี้ยไม่รู้จัก อนาคตตัวเองเลยเอาเงินไปเล่นพนันจนหมด ด่าต่อหน้าก็ไม่ว่านะครับ ไอ้ที่สำคัญเนี่ย ไปพูดเรื่องของเราให้คนอื่นก็ฟังอีก แล้วคุณคิดว่าคนในโรงงานหรือคนในบริษัทหรือในออฟฟิศเนี่ยเขาจะมองเราอย่างไร บางคนนะครับเคยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมาก มีคนนับหน้าถือตา แต่พอติดพนันเนี่ย ทุกอย่างจบหมดนะครับ ไม่เหลือความเป็นตัวเองเลย ผมเคยผ่านจุดนั้นมาก่อน ไปยืมเงินเขากินข้าว เขาก็นินทาให้ได้ยินผมเองก็เก็บคำนินทาเหล่านั้นแหละมาเป็นแรงผลักดัน ที่นาแห่งเนี้ย ตอนที่ผมติดพนันเนี่ยผมก็เคยมาเล่น ผมก็เดินเล่นแล้วก็คิดดูว่า ถ้ากูมีเงิน สามพัน เนี่ย ไปหยอดตู้ม้าตู้สล็อตเนี่ย ก็คงจะได้มากกว่านี้เห็นไหมความคิดของไอออฟในตอนนั้นน่ะ ยังไม่วายที่อยากจะได้เงินจากพนันเลย เพราะว่าตู้สล็อตในอำเภอท่าตูมก็มีตอนนั้น ผมเองยังพาน้องชายผมไปเล่นเลย ในตอนนั้นน่ะพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่าผมติด แล้ววันที่ผมหมดนะครับ ผมก็เคยคิดเสมอว่าถ้าวันไหนก็แล้วแต่ ถ้ากูมีเพจ พาทุกคนเลิกพนันหรือทำ YouTube ก็จะมานั่งอัดคลิปอย่างนี้แหละ แต่ได้คิดในใจ คิดว่ามันคงไม่มีจริงหรอก เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งจะมาพูด จะมาให้ทุกคนทำตามเอาแนวทางไปปฏิบัติใช้ มันยาก ใครจะเชื่อ ความโลภของคนน่ะ คุณเล่นกับความรู้สึกของ คน ที่เขายังอยากได้กำไรอยู่น่ะมันยากนะ แต่ผมอ่ะขอผ่าเหล่าเลย ขอพูดกระแทกความรู้สึกเลย พูดดักไว้เลย ถ้าเองไม่เลิกเล่น เองต้องได้อย่างนี้แหละเองต้องเป็นอย่างนี้แหละ เอาให้หมดหมดก่อน เอาให้มันถึงที่สุดจริงๆตันจริงๆแล้วเราค่อยมาคุยกัน ผมอะ ศึกษาหาข้อมูลคนเล่นพนันทั้งหมดแหละ พอรู้ว่า ไอ้คนเนี้ย ถ้ามารูปแบบนี้ต้องสอนอย่างเงี้ย ไอ้คนนี้มารูปแบบอย่างนั้น ก็ต้องสอนแนวนั้น จับแนวทางนั้นมาโยงใส่ แล้วก็พาเลิก ทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวเราทุกคนครับ ว่าจะสู้ได้ขนาดไหน ห้ามใจตัวเองได้ขนาดไหนถ้าคุณทำได้ผ่าน ถ้าคุณทำไม่ได้ก็หวน แล้วก็ต้องมาเสียใจซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้แหละครับ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป แล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับไอ้น้องผู้ชายคนนี้นะครับ แม่ มีเงิน อยู่กับตัว เกือบแปดแสนไป แต่ก็หมด ในระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะครับ เอาไปเติมเล่นจนหมด และสุดท้ายก็ต้องจะได้กู้หนี้ยืมสินเขามากินนะครับ ผมเองก็สอนน้องไปหมดแล้วนะครับทุกคน ว่าให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ ให้กำลังใจกันไป ผมรู้นะครับ ว่าการหมดจากพนันใหม่ๆเนี่ยมันเครียดจริงๆ อยากหาคนคุย อยากหาคนระบาย แต่ถ้าเราไม่อยากเป็นอย่างนี้บ่อยๆ เราก็ฟังคลิปเยอะๆ แล้วก็ห่างห้ามใจตัวเองนะครับ อย่าอยากได้เงินเขาเลย ใช้เงินเราดีกว่า แล้วถ้ายิ่งเป็นเงินที่ได้จากโชคลาภก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ทุกคน อันนี้คือด้วยความปรารถนาดีจากผมเลยนะครับ ผมเน้นย้ำมาก เงินที่เราได้กำไรมา ต้องเปลี่ยนจากเงินร้อนให้เป็นเงินเย็นนะครับ เอาไปซื้อของ เอาไปทำอะไรก็ได้ ให้ตัวเรามีประโยชน์ เดี๋ยวก็เป็นเหมือนน้องคนนี้นะ เกือบล้านนะครับ แต่ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ความเสียใจกลับมาแทนนะครับ ทุกคน โอเคนั้นผมก็ต้องลาทุกคนไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ